พยากรณ์ดวงชะตาประจำสัปดาห์ ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่เจ็ดกรกฎาคม แต่ละวันจะเป็นยังไงบ้าง พี่หมอจะเล่าให้ฟังนะครับ เราเริ่มกันที่วันจันทร์นะครับสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์นะครับ สัปดาห์นี้คุณก็จะมีโชคลาภนะครับ จะมีรายจ่ายค่อนข้างเยอะ แต่ก็มีรายรับเข้ามา จะมีความเครียดวิตกกังวลนะครับ มีโอกาสที่จะเป็นประสาทแดกได้นะครับ หรือบางคนหนักก็เป็นไบโพล่ากันเลยทีเดียว จะมีผัวแก่ พ่อหม้ายเข้ามาติดพันนะครับ ต่อไปเป็นคนที่เกิดวันอังคารนะครับสำหรับคนที่เกิดวันอังคาร จะมีรายรับและรายจ่ายค่อนข้างเยอะนะครับ ก็สูสีกัน งานมีโอกาสจะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะครับ ติดต่อประสานงานค้าขายจะประสบความสำเร็จ ถ้าขายออนไลน์ก็ยอดขายปังๆนะครับ จะมีเพื่อนมาเป็นผัวนะครับ แต่ก็ให้ระมัดระวังเพื่อนแกล้งเรานะครับ เพราะว่าเพื่อนมีเมียอยู่แล้วนะครับ ต่อไปคนที่เกิดวันพุธกลางวัน สำหรับคนที่เกิดวันพุธกลางวัน สัปดาห์นี้คุณก็จะหาเงินได้คล่องตัว ขยับ ขยายหาเงิน ทำธุรกิจต่างๆ ก็มีโอกาสประสบความสำเร็จนะครับ อ้าปากก็เป็นทอง จะมีโอกาสได้โชคลาภ พูดจาเป็นเงินนะครับ ความลับ ก็ยังเป็นความรัก ความรักก็ยังเป็นความลับอยู่นะครับ เปิดเผยเมื่อไหร่ก็พังทันที ต่อไปวันพฤหัสนะครับสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสสัปดาห์นี้คุณก็มีโอกาสที่จะเดินทางไกลนะครับ จะได้โชคลาภจากผัวนะครับ จะมีเงินเข้ามานะครับ มีโอกาส ไปต่างประเทศและ จะมีผัวเก่าๆเข้ามาผัวพันหรือฟื้นถึงความหลัง ต่อไปคนที่เกิดวันศุกร์นะครับสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์ในสัปดาห์นี้คุณก็จะหาเงินเก่ง หาเงินได้เยอะนะครับ แต่ก็ยังมีปัญหาในเรื่องของชู้สาวมือที่สามที่เข้ามาติดพันก็ต้อง ระงับสติอารมณ์เราเหมือนกันนะครับ อารมณ์ชั่ววูบของเราเนี่ยจะทำให้เกิดปัญหาภายหลังนะครับ การเดินทางทำบุญนะครับ ก็จะส่งผลให้คุณ มีโชคลาภนะครับ จะมีผัว แต่มีผัวแบบไม่เป็นตัวตนนะครับ ต่อไปวันเสาร์นะครับ วันเสาร์คุณก็จะมีโปรเจกต์โครงการใหญ่เข้ามานะครับ จะมีโชคลาภ จะหาเงินเก่งนะครับ จะได้เจอคนเก่าๆนะครับ จะได้รักกับผู้สูงอายุนะครับ ผัวใหม่ไม่รักคุณนะครับ แต่ผัวเก่าเนี่ยรักมากเลยนะ ต่อไปคนวันอาทิตย์นะครับสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์จะมีโชคลาภวาจา ที่พูดออกมาเนี่ยจะเป็นพิษมากกว่าเป็นคุณนะครับ ควรสงบปากสงบคำรายจ่ายค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ มีโอกาสที่จะกำพร้าผัวในสัปดาห์นี้นะครับ ก็ดูแลกันดีๆนะ ต่อไปเป็นคนที่เกิดวันพุธกลางคืนนะครับสำหรับคนที่เกิดวันพุธกลางคืนนะครับ การหาเงินต่างๆเนี่ยยังหาเงินได้เยอะอยู่นะครับ จะมีรายจ่ายเยอะพอสมควรเหมือนกันนะครับ งานนายหน้าเจรจาค้าขายจะประสบความสำเร็จนะครับ จะมีผัว มีชู้นะครับ ก็ต้องระมัดระวังดูแลกันดีๆเหมือนกันนะครับ ส่วนใหญ่ที่พี่หมอพูดมานะครับ ในเรื่องของความรักเนี่ย เกือบๆทุกวันเลยเนาะที่ความรักไม่ค่อยสมหวังในช่วงเวลานี้ เพราะฉะนั้นก็อย่าไปซีเรียสกับมันนะครับ ถ้ารักกันดีอยู่แล้วก็ไม่ต้องไปสนใจไม่ต้องไปกังวลกับมันนะครับ แต่ถ้าเกิด มีระหองระแหงกันก็ ปรับความเข้าใจซึ่งกันและกันนะครับ ก็ขอทุกอย่างผ่านพ้นไปได้ด้วยดีในสัปดาห์นี้นะครับขอทุกคนโชคดีมีความสุข สวัสดีครับ